รอบวันทันข่าวสพฐ สพฐ พัฒนาศักยภาพบุคลากรครูเพื่อผู้เรียนสังกัดสสส เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดและบรรยายเรื่อง การพัฒนาศักยภาพบุคลากรครู เพื่อผู้เรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ในการสัมมนาวิชาการในหลักสูตร การฝึกอบรมครูด้านการสอนคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัด สสส สพฐ รุ่นที่ หนึ่ง โดยมี ดร.ภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานในสังกัด สสส ครูและบุคลากรทางการศึกษา พี่เลี้ยงเด็กพิการ เข้าร่วมสัมมนาจำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด คน ณ อิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า ในการจัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความไม่พร้อมในด้านต่างๆ มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอน การประเมิน ตลอดจนสร้างพัฒนาการอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้บริบทของสถานศึกษาสังกัด สสส ทุกแห่งที่มีความแตกต่างกัน อีกทั้งต้องสร้างโอกาสให้แก่นักเรียน จึงต้องมีการวางแผนงานทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ในการเติมพัฒนาการให้กับเด็ก ทั้งด้านการศึกษา วิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต พร้อมทั้งปลูกฝังบ่มเพาะให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขในการดำเนินชีวิต เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้ในอนาคต ทั้งหมดนี้คือ รอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ